ตั้งสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ฟังธรรมะ ฟังเทศน์ตอบปัญหาธรรมะ มีโยมเขียนจดหมายน้อยมาถาม เรื่องการปฏิบัติ ถามว่า พระอาจารย์ พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ อาการความทุกข์ของธาตุขันธ์ จะเกิดขึ้นบ่อยๆใช่ไหมคะ เท่าที่สังเกตเหมือนจะให้เราได้ฝึกจิตฝึกการพิจารณาอยู่เนืองๆถ้าเราไม่เกิดทุกข์ทางกายกับตัวเราเองเราก็จะไม่ได้นำมาพิจารณา และเข้าใจสภาวะนั้นได้เพราะมันเกิดเกิดเกิดดับดับเดี๋ยวสบายเดี๋ยวไม่สบาย อยู่ดีๆก็หายไปเอง แต่ช่วงที่เราเป็นเราต้องมีสติรู้ตัวตลอด ไม่งั้น จิตเราจะวุ่นวายและทุกข์ กับอาการที่เกิดขึ้นช่วงที่อาการเกิดก็มาดูลมหายใจที่จมูก อาการทางกายที่เป็น มากๆก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ต้องพิจารณาเฝ้าดูทั้งสองอย่างไปพร้อมกันค่ะ พอผ่านพ้นไปเราก็จะได้ความรู้ ความเข้าใจเพิ่มมาทีละอย่างเองค่ะ ก็เป็นการ เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วล่ะ ก็ จิตเราถ้าเกิดว่า ถ้าหากว่าจิตของเรา ตั้งลงที่กายตั้งลงที่เวทนาก็คือระลึกรู้อยู่ที่กายที่เวทนานั้นน่ะ ปัญญา ที่จะรู้แจ้งกายรู้แจ้งเวทนานั้นมันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าของเรามันจะเป็นลักษณะว่าหลบ หลบแล้วก็เผชิญหน้าบ้าง พิจารณาเวทนาบ้าง พิจารณาเพื่อให้ก่อให้เกิดความเข้าใจในการปล่อยวางนั้น เราก็พิจารณาเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เราก็มาตั้งสติที่ลมกระทบปลายจมูกหรือตั้งสติรู้อยู่รู้อยู่ที่ปลายปลายจมูกเนี่ย ถ้าถ้าหากว่าเรามาตั้งสติ รู้อยู่ที่ปลายจมูกเนี่ย อันเนี้ย มันมันเป็นการหลบเวทนา มันไม่ใช่การเผชิญหน้าพิจารณาเวทนานะ นั่นแหละเราก็ต้องเข้าใจ การเผชิญหน้าพิจารณาเวทนาคือชั่วขณะที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเราก็เจริญสติเข้าไป เข้าไปกำหนดรู้พิจารณาทุกขเวทนานั้นได้ เราก็ต้องมีตบะธรรมตบะเดชะหนุนหลังสติปัญญาของเรานั่นแหละ ตบะเดตบะธรรมตบะเดชะ ก็คือสติปัญญา เอ่อหนึ่งสติปัญญาที่เขาเข้าไปกำหนดรู้พิจารณาหนึ่งแล้วก็ความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้นอันนี้แหละเป็นตบะธรรม ตบะเดชะสำคัญ เพื่อพยุงความเพียรความอดทนนั้นเป็นตบะเดชะสำคัญที่จะช่วยพยุงให้สติปัญญาของเราไม่ล้ม เมื่อสติปัญญา ความเพียรความอดทนนั้นเป็นตัวหนุนนำให้สติปัญญาเราไม่ล้มสติปัญญาเราก็จะได้กำหนดรู้พิจารณาความทุกข์ ได้ต่อเนื่องปัญญาก็จะรู้แจ้งความทุกข์ได้ตามความเป็นจริง แต่การพิจารณาความทุกข์ในร่างกายนั้นเราต้องรู้จักพิจารณา คู่กันไปกับการพิจารณาร่างกาย ถ้าหากว่าเราพิจารณาร่างกระดูกได้ก็ยิ่งดีใหญ่ พิจารณาความทุกข์ สลับกับการพิจารณาร่างกระดูกนั่นแหละสลับกันไปมา เอ่อการพิจารณา การพิจารณาร่างกายร่างกระดูกนั้นเราก็ประมาณเอาซะก่อนว่าเออกระดูกมันอยู่ตำแหน่งนั้นกำหนดกระดูกหน้าตามันเป็นอย่างนั้นกระดูกขาหน้าตามันเป็นไงกระดูกสะโพกกระดูกชายโครงกระดูกศีรษะกระดูกไหปลาแดกไหปลาร้า กระดูกอ่า กระดูกขากรรไกรประเงิบประงับเป็นไงอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ประมาณเอาแล้วเราก็กำหนดสติไปสัมผัสในร่างกระดูกส่วนต่างๆเหล่านั้น สัมผัสบ่อยๆสติเราก็ไปสัมผัสสติไปสัมผัสรู้กระดูกต่างๆ กลับไปกลับมาบางทีมันก็เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง เราก็ฝึกฝนสติปัญญาเราพิจารณากายสลับกับความทุกข์พิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น เออกระดูกมันทุกข์ไหมมันก็ไม่มันไม่สุขมันไม่ทุกข์แล้วทีเนี้ยอะไรสุขอะไรทุกข์ล่ะ สิ่งที่เรียกว่าความสุขความทุกข์อ่ะมันก็คือเวทนาขันธ์นั่นแหละ เราก็เจริญสติปัญญาเราเราก็จะรู้ความเป็นจริงว่าเออจิตมันยึดเวทนาทีเนี้ย ว่าร่างร่างร่างกายเนี่ย ร่างกายเนี่ยมันไม่สุขไม่ทุกข์กับใครหรอกแต่จิตมันหลงไหลมันมันยึดมั่นในเวทนานั่นแหละ มันถึงได้ทุกข์ไง ถ้าหากว่าจิตใจเราไม่ได้หลงไหล เอ่อยึดมั่นในในในความสุขความทุกข์นั้นน่ะ จิตใจมันก็มันก็ไม่ปั่นป่วนจิตใจมันก็ไม่ทุกข์จิตใจไม่ทุกข์อย่างเดียวเท่านั้นแหละมันถึงจะจบ หากจิตใจของเรามันยังทุกข์อยู่มันก็ไม่จบไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพียรพยายามพิจารณา ของเราไปนั่นแหละ ทีนี้เราเจริญสติปัญญาพิจารณาความทุกข์บ้างพิจารณาร่างกระดูกสลับกันไปมาอยู่อย่างนั้น นั่นแหละพิจารณาก็ เราต้องพิจารณา พิจารณาอิงหลักพระธรรมนั่นแหละ เช่นพระธรรมท่านสอนว่า ให้พิจารณาให้เห็นว่ากายก็สักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาความคิดความคิดคือจิตก็สักแต่ว่าความคิด จิตที่เศร้าหมองผ่องใสก็สักแต่ว่าจิต ระลึกรู้พิจารณาให้เห็นให้เห็นอะไรให้เห็นความเป็นสภาวธรรม ของมันของมันเท่านั้น เช่นกระดูกมันก็เป็นสภาวธรรมของมันของมันความทุกข์ความสุขความทุกข์มันก็เป็นมันก็เป็นของมันเท่านั้นความสุขมันก็เป็นของมันเท่านั้นมันไม่ใช่ของเรามันเป็นของมัน เนี่ย กำหนดรู้พิจารณาให้เห็นมันเป็นของมันความคิดมันก็เป็นของมันมันไม่ใช่ของเรากำหนดรู้พิจารณามันสัญญาอารมณ์ภาพความทรงจำต่างๆในจิตใจมันก็เป็นของมันภาพ ความทรงจำต่างๆภาพต่างๆในใจมันก็เป็นของมันมันไม่ใช่ของเราไงแต่ว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติปัญญากำหนดรู้พิจารณามันน่ะจิตเราก็ต้องหลงไง ถ้าหากว่าเราไม่มีสติปัญญาพิจารณาความสุขความทุกข์ในร่างกายเวทนาในร่างกายนั้นจิตมันก็ต้องหลงหลงยินดียินร้ายถ้าถ้าหากว่าเป็นความทุกข์มันก็หลงยินร้ายไงจิตจิตใจมันก็ปั่นป่วนไง ถ้าหากว่ามันหลงในในในความสุขเวทนาในร่างกายมันก็หลงยินยินดีไงเนี่ยมันกำหนัดยินดีมันหลงยินดีมันกำหนัดยินดีไงเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าสติปัญญาเฉพาะหน้า เวทนามี เรียกว่าสติปัญญาเฉพาะหน้าอารมณ์ สติปัญญาเฉพาะหน้าร่างกระดูกร่างกายถ้ามีเนี่ยจิตมันก็ไม่หลงร่างกายสติปัญญาเฉพาะหน้าความทุกข์สติปัญญาเฉพาะหน้าความความสุข สติปัญญาเฉพาะหน้าความสุข ในกายในใจสติปัญญาเฉพาะหน้าความทุกข์ในกายในใจเนี่ย สติปัญญาเฉพาะหน้านั่นก็หมายถึงว่าสติปัญญากำหนดรู้พิจารณา ความสุขความทุกข์ในกายในใจนั่นแหละ ระลึกรู้พิจารณามัน ความทุกข์ในกายในใจ นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ของของสติปัญญาทั้งสิ้นเห็นไหมมันเป็นอารมณ์ของของสติปัญญา มันเป็นอารมณ์ของสติปัญญากรรมฐานมันเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน มันเป็นอารมณ์ของการเจริญสติ สมาธิปัญญาได้ทั้งหมดมันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ทั้งหมด นี่เราต้องเข้าใจนะ กำหนดรู้พิจารณาสับสลับสลับกันไปมาอยู่อย่างนั้นแหละพิจารณากายบ้างพิจารณาร่างกระดูกของเราบ้างพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่วบ้าง สติปัญญาเนี่ยมันสามารถหมุนกลับไปกลับมาได้หมด คือสติปัญญาเนี่ยการเจริญสติปัญญานั้นเราก็กำหนดรู้พิจารณาอยู่ในวง วงขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ สติปัญญาเราก็กำหนดรู้พิจารณาอยู่ในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกลับไปกลับมากายเวทนาจิตธรรม ระลึกรู้พิจารณาพิจารณากลับไปกลับมานั่นนั่นแหละ ความรู้ยิ่งความเห็นจริงความปล่อยวางความความวิมุตติ มันก็เกิดขึ้นได้ โสดาปัตติมรรคสกทาคามรรคอนาคามรรคก็พิจารณากายเวทนาจิตธรรมตัวเดียวกันพิจารณาขันธ์ห้าตัวเดียวกันนั่นแหละ โสดาปัตติมรรคสกทาคามรรคอรหันตมรรคโสดาปัตติมรรคสกทาคามรรคอนาคามรรคจะเกิดขึ้น เออมรรคมรรคเหล่านั้นจะเกิดขึ้น เราก็ต้องเจริญมรรคสิถ้าเราไม่เจริญมรรคมรรคมันก็ไม่เกิดขึ้นมันก็มีแต่มรรคง่ายไงเมื่อมรรคง่ายอ่ะมันก็มีแต่สูญเสียนั่นแหละแต่ถ้ามรรคผลเนี่ยมรรคแปดเนี่ยเราจะได้รับนะสติมรรคสมาธิมรรคปัญญามรรคของเรา นั่นแหละ การกำหนดรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมเมื่อเรากำหนดรู้พิจารณาไปแล้ว ระหว่างที่เราพิจารณาเราก็ตั้งใจพิจารณานะ จงใจ รู้จัก จงใจเจริญสติปัญญาเข้าไปกำหนดกำหนดรู้พิจารณาไปเลยมันจะเห็นชัดของมัน ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องฝึกฝนมันอยู่อย่างนั้น ฝึกฝนอยู่อย่างนั้น ต่อไปเมื่อมันช่ำชองแล้วถึง เดี๋ยวมันจังหวะดีสติปัญญามันก็จะชัดบางวันมันก็พิจารณาชัดบ้างไม่ชัดบ้างมันก็ธรรมดานั่นแหละแต่เราพิจารณาซ้ำซากต่อไปมันจะกำหนดรู้พิจารณาเห็นชัดได้ดั่งใจเลย เออกำหนดรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันจะเห็นชัดได้ดั่งใจต่อไปมันจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความปล่อยวางเพื่อวิมุตติวิมุตติก็คือความหลุดพ้นแห่งดวงจิตหลุดพ้นจากกายจากเวทนาหลุดพ้นไปจากความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งหลุดพ้นหลุดพ้นเป็นวิมุตติธรรม เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม อยู่เหนือสมมุติทั้งปวง อยู่เหนือสมมุติบัญญัติที่เป็นตัวสังขารการคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนี่แหละ และการเจริญสติปัญญากำหนดรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมนั้นไปแล้วถ้าหากว่าจิตเราหมดมันหมดกำลังมันหมดพลังเราก็ต้องรู้จักย้อนย้อนจิต มาเจริญมาทำสมาธิทำความสงบพักอยู่ในความสงบเสียก่อน คือเราเจริญสติปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าจิตมันหมดกำลังมันไม่มีกำลังก็ปล่อยวางซะก่อนปล่อยวางแล้วก็กลับมาทำสติ เจริญสติให้รู้อยู่จุดเดียวเพื่อเมื่อสติต่อเนื่องอยู่ในกายจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าสติรู้อยู่ในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลัง หากรู้อยู่อยู่ในในจุดใดจุดหนึ่ง อย่างต่อเนื่องได้จิตมันก็จะสงบเป็นสมาธิ สติต่อเนื่องสมาธิถึงจะบังเกิดขึ้นได้หากสติไม่ต่อเนื่อง สมาธิไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นมาได้เราเพิ่งรู้จักกันอย่างนั้น นั่นแหละ ทีนี้การกำหนดรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั้นกำหนดรู้พิจารณากิเลสตัณหานั้น เราสามารถที่จะกำหนดรู้พิจารณาได้ทุกอิริยาบถนั่นแหละ ยกเว้นว่าเวลาหลับไหลเวลานอนหลับเวลานั่งหัวที่หัวตำไม่ได้รู้จักอะไรอยู่แล้ว การกำหนดรู้พิจารณาสติปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมขันธ์ห้านั้น เราต้องรู้จัก ขณะที่เราหยุด หยุดเจริญสติปัญญาพิจารณาขันธ์ห้านั้น เมื่อเมื่อหยุดสติปัญญาแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเราก็ต้องกลับมา กลับจิตใจกลับมาทรงสติสัมปชัญญะ ทรงความรู้ตัวอยู่กับร่างกายเป็นหลักในวันทั้งวันต่อไปนั่นแหละ คือรู้จักกลับมาดำรงสติสัมปชัญญะทรงสติสัมปชัญญะ สลับกับการเจริญสติปัญญาสลับกันไปมาพัดหน้าพัดหลัง พัดหน้าพัดหลัง ทำสลับกันไปมาอยู่อย่างนั้น คือดำรงสติสัมปชัญญะเฉยๆรับรู้ร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน แล้วก็เจริญสติปัญญากำหนดรู้พิจารณา ธาตุสี่ขันธ์ทั้งห้ากำหนดรู้พิจารณา ไป ไปสักพักหนึ่งก็กลับมาดำรงสติสัมปชัญญะไว้เฉยๆรู้อยู่ที่กายล้วนๆรู้อยู่รู้อยู่เฉยๆโดยไม่ต้องไปพิจารณาเนี่ย เราก็ต้องรู้จักสภาวะนี้ เวลาเราไปกำหนดรู้พิจารณาขันธ์ห้าเราก็ตั้งใจทุ่มเทพิจารณาจริงๆทุ่มเทความเพียรสติปัญญาทั้งหมดก็เข้าไปกำหนดรู้พิจารณาขันธ์ห้าจริงๆไม่ต้องมาสนใจกับ ไม่ต้องมาสนใจกับสัมปชัญญะไม่ต้องมาสนใจกับการทำสมาธิ ขณะที่กำหนดรู้พิจารณาขันธ์ห้านั้นน่ะ ไม่ต้องมาสนใจสมาธิไม่ต้องมาสนใจกับความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั้นให้ทุ่มเทสติปัญญาเข้าไปเจริญสติปัญญากำหนดรู้พิจารณาขันธ์ห้านั้นไปเลยเมื่อเราพิจารณาเสร็จแล้วทุกครั้งเราก็ปล่อยวางสติปัญญาแล้วก็แล้วก็กลับจิตใจกลับมากลับมาดำรงสติสัมปชัญญะรับรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั้นเราต้องเข้าใจทำเช่นนั้นนะ เพราะฉะนั้นของเราก็นับว่านับว่าเราก็มีจิตใจอยู่กับตัวได้ดีมากขึ้นนั่นแหละ เนี่ยการที่เราถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์พอเราปฏิบัติเรื่อยๆไป อาการทุกข์ของธาตุขันธ์ จะเกิด จะเกิดขึ้นบ่อยๆใช่ไหมคะอันนี้ก็บ่งบอกถึงว่าจิตใจเราอยู่กับตัวมากขึ้นนั่นแหละ คือการที่จิตใจอยู่กับตัวมากขึ้นเราภาวนามากมากขึ้นเราภาวนามากๆเข้าเข้าแล้วเนี่ยจิตใจมันจะอยู่กับตัวมากขึ้นเมื่อจิตใจมันอยู่กับตัวมากขึ้นแน่นอนล่ะ ถ้าจิตใจอยู่อยู่กับตัวมากขึ้นเนี่ยแสดงว่าสติเราดีสัมปชัญญะเราดีแสดงว่าสมาธิเราเราดีขึ้นหมดเลยธรรมะเราจะเจริญธรรมะที่เป็นตัวสติสมาธิตัวสัมปชัญญะเนี่ยเจริญขึ้น คือเมื่อจิตใจเราอยู่กับตัวเนี่ยทำไมถึงบอกว่า ธรรมะในใจเราเจริญขึ้นก็เพราะว่า มันจะมารับรู้ความทุกข์ทั้งหมดเลยในร่างกายเนี่ยเพราะจิตมันอยู่กับตัวเมื่อจิตมันอยู่กับตัวเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนมันเห็นหมดเลย ความทุกข์มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนมันเห็นหมดเมื่อเห็นหมดเราก็ เราก็ตั้งสติ เราก็เราก็ต้องรู้จักเจริญสติระลึกรู้สำทับเข้าไปแล้วปัญญาพิจารณาให้เห็นความไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไปเลยนั่นแหละเมื่อจิตสัมผัสได้ถึงความทุกข์ในร่างกายนั้นเราก็ต้องรู้จักเจริญสติปัญญา เมื่อจิตรับรู้ความทุกข์ในร่างกาย มากหรือน้อยก็แล้วแต่เราก็ต้องรู้จักเจริญสติปัญญาเข้าไปสำทับ กับจิตที่รับรู้ความทุกข์ในกายนั้นเลย คือเจริญสติเข้าไปกำหนดรู้พิจารณามันเลยความทุกข์นั้น นั่นแหละ มันก็จะยิ่งดีมากเลย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ จิตเราอยู่กับตัวเราก็ได้เผชิญหน้าหมดอะแหละมันก็จะเบื่อหน่ายในในสังขารร่างกายว่าเออถ้ามันไม่มีร่างกายความทุกข์มันก็ไม่ไม่มีหรอกเพราะมันมีร่างกายความทุกข์มันถึงได้มีความสุขมันได้มีนั่นแหละ แต่เราจะต้องพิจารณาปล่อยวางมันทั้งสองปล่อยวางทั้งความสุขทั้งทั้งความสุขสบายละในร่างกายความทุกข์ความทุกข์ความไม่สบายในร่างกายเราต้องกำหนดรอบรู้ทั้งความสุขความทุกข์นั้น นั่นแหละกายมันก็สักแต่ว่ากายอยู่อย่างนั้นนั่นแหละมันมันมันกายนี่มันไม่ใช่สุขไม่ไม่ใช่ทุกข์แต่ว่ากายนี้มันเป็นที่ตั้งของความสุขของความทุกข์กายนี้มันมันเป็นที่ตั้งของเวทนาขันธ์นั่นแหละ ฉะนั้นให้เรารู้จักนะ นั่นแหละ เราก็ต้องรู้จักการเผชิญหน้าอย่างไรการตั้งสติหลบ ยามเวลาหลบความทุกข์ความทุกข์มันมากก็ต้องรู้จักหลบเหมือนกัน หลบเพื่อเอากำลังนั่นแหละหลบเพื่อเอากำลังเช่นความทุกข์มันเกิดขึ้นแสนสาหัสในร่างกายนั้นเราไม่เข้าใจเจริญสติปัญญาเข้าไปเผชิญหน้าพิจารณาปล่อยวางความทุกข์โดยตรงเราก็กลับมาที่คำบริกรรมหรือไม่ก็กลับมาตั้งสติรับรู้ลมกระทบปลายจมูกกลับมารู้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายหรือกลับมาที่คำบริกรรมพุทโธ ขณะที่เรามาเจริญสติรับรู้ที่ลมกระทบปลายจมูกหรือกลับมาบริกรรมพุทโธตั้งสติรู้ เราต้องทำความรู้ชัดถ้าเราบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังเราก็ต้องตั้งสติรู้ชัดในคำบริกรรมสิ่งสำคัญว่าเราอย่าลืมสัมปชัญญะอย่าลืมความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้น เมื่อสติและสัมปชัญญะเข้าคู่กันได้ตลอดเวลาอย่างนั้น ใจมันถึงจะรวมเป็นสมาธิได้นะนั่นแหละ นี่เราต้องเข้าใจด้วย ถ้าเราไม่มีกำลังสติปัญญาที่จะเผชิญหน้าพิจารณาความทุกข์ในในร่างกายนั้นได้โดยตรงเราก็ต้องกลับมาที่คำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังซะก่อนกลับมาที่ตั้งสติรับรู้ลมกระทบปลายจมูกอย่างนั้นเป็นต้น เรียกว่ากลับมาทำสมาธิซะก่อนเพื่อให้จิตมีกำลังจึงค่อยออกไปเผชิญหน้าพิจารณาความทุกข์และพิจารณาร่างกระดูกนั้นสลับกันไปนั่นแหละ ต้องเข้าใจทำ อันนี้ก็ดีแล้วเราก็ตั้งใจทำต่อไป อันนี้ก็เป็นจดหมายน้อยของโยม อีกคนหนึ่ง ถามว่า กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ขอกราบเรียนถามว่านั่งนั่งสมาธิ แต่ไม่เห็นลมหายใจ กำหนดยังไงก็ไม่เห็นลมหายใจ เพราะอะไรคะ ผิดหรือถูก พระอาจารย์ก็ต้องตอบว่า หากว่าโยมไม่เห็นลมหายใจเข้าออก ทีนี้ถ้าเกิดว่าโยมไม่เห็นลมหายใจเข้าออกโยมสามารถเห็นหัวใจของพุทธะดั้งเดิมแท้ของโยมได้ไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่ปราศจากความคิดดีและชั่วเป็นสิ่งที่ปราศจากความคิด ทั้งหมดเลยปราศจากสัญญาอารมณ์ภาพต่างๆในใจอ่ะ นั่นแหละโยมเห็นพุทธะตรงนั้นไหม เออถ้าหากว่าโยมเห็นพุทธะตรงนั้น โยมก็เจริญสติสัมปชัญญะ ทำความสงบเงียบ รู้จักตั้งสติทำความสงบเงียบงันอยู่ที่พุทธะนั้นไปเลย นั่นแหละ อยู่ที่พุทธะนั้นไปเลยซึ่งปราศจากความคิด นั่นแหละ เออทำทำสติอยู่ที่นั่นทำความสงบเงียบงันอยู่อยู่ที่พุทธะนั้นแล้วมันก็จะ เออเราเราโยมก็จะ โยมก็จะชำนาญในในความสงบตั้งมั่นอยู่อยู่ที่พุทธะนั่นแหละ ก็ตั้งแต่เริ่มนั่งสมาธิจนกระทั่งเลิกนั่งก็อยู่กับพุทธะได้ตลอดเวลาสงบเงียบงันปราศจากการปรุงแต่งคิดนึกตลอดเวลาสงบเงียบงันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ก็ก็ทำอย่างนั้นไปถ้าหากว่าโยมเห็นพุทธะ ทีนี้ถ้าหากว่าโยมไม่เห็นพุทธะ ถ้าหากว่าโยมไม่เห็นพุทธะเลยลมหายใจก็ไม่เห็นไม่เห็นพุทธะเลย ถามว่ามันเป็นอะไรน่ะขณะนั้นเวลานั้นมันมีอยู่สองอย่างถ้าโยมไม่เผลอโยมก็เหม่อลอย ก็คือคือถ้าโยมไม่เผลอเหม่อลอยโยมก็นั่งหลับนั่นแหละมันมีสองอย่าง ไม่เผลอก็เหม่อลอยหรือไม่ก็คือทั้งเหม่อลอยทั้งเผลอ เออเผลอไปเหม่อลอยก็คล้ายๆกันเออหรือไม่ก็ฟุ้งซ่าน นั่นแหละถ้าไม่ฟุ้งซ่านก็ก็นั่งหลับก็มีอยู่แค่นั้นแหละ เนี่ยพูดถึงถ้าไม่เห็นลมนะลมหายใจเข้าออกก็ไม่เห็นพุทธะก็ไม่มองไม่เห็นมันก็เหม่อลอยมันก็หลงไหลไปนั่นแหละอ่าถ้าถ้าหากว่ามันไม่หลงไหลมันไม่เหม่อลอยมันไม่ฟุ้งซ่านไปมันก็หลับเท่านั้นแหละนี่แหละ ประสบการณ์นะนี่นี่นะ จะพูดให้ฟังนะครูบาอาจารย์ท่านเทศให้ฟังท่าน ตอบปัญหาธรรมะให้เนี่ย ท่านมีประสบการณ์หมดแหละ ตอบได้แบบถูกต้องแม่นยำเป๊ะ ไม่ต้องสงสัยเพราะว่ามันมันคล้ายๆกันประสบการณ์ทางจิตวิญญาณมันคล้ายๆกันหมดถ้าหากว่าเราปฏิบัติจริงเราก็จะไปเจอเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จัก ทีนี้ถ้าหากว่าโยม ลมหายใจก็ไม่เห็นพุทธะโยมก็มองไม่เห็น ทีนี้ทำไงอ่ะ จิตของโยมจะต้องเจริญสติ จะต้องมีอารมณ์ของสติของสมาธิ จิตโยมจะต้องมีอารมณ์ของสติ เออเช่นถ้าหากว่าเรามอง มองดูลมหายใจเราลมหายใจเราไม่เห็นเลย เอ่อพุทธะเราก็มองไม่เห็น พุทธะซึ่งปราศจากความคิดอันมืดมนความคิดดีชั่วพุทธะซึ่งปราศจากความคิดคือใจของเราแท้ๆนั่นน่ะเรามองไม่เห็นเลยเมื่อเป็นดังนั้น โยมก็ควรที่จะบริกรรมพุทโธ นั่นแหละหรือไม่ก็รู้ถ้าหากว่าเราไม่เอาลมหายใจเราก็รู้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายร่างกายก็ได้ เนี่ยบางคนก็ระลึกรู้อยู่ที่เอ่อร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นรับรู้ลมกระทบปลายจมูกอย่างนี้เป็นต้น รับรู้อยู่ที่ลมกระทบปลายจมูกไม่ไม่ได้ตามลมเข้าออกบางบางคนตามลมเข้าออกได้ก็ตามลมเข้าออกไปถ้าหากว่าโยมตามลมเข้าออกไม่ได้โยมก็รับรู้ลมกระทบปลายจมูกก็ได้ถ้าหากว่ารับรู้ลมกระทบปลายจมูกไม่ได้ก็ตั้งสติรู้อยู่ รับรู้กายนั่งเป็นหลัก คือที่จริงแล้วมันก็ได้ถ้าหากว่าเราเข้าใจรับรู้กายนั่งนะรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกเนี่ย แล้วก็ทำความรู้ตัวทั่วพร้อมด้วยสิ่งสำคัญสิ่งที่จะตระหนัก สิ่งที่จะตระหนักให้พวกเรา กระทำนั้นที่ที่จะให้พวกเรารู้จักก็คือสัมปชัญญะขณะที่เราตั้งสติรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ลมกระทบปลายจมูกนั้น ขณะเดียวกันเนี่ย คือเรารับรู้กายนั่งด้วยรับรู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่ารับรู้ลมกระทบปลายจมูก เราอย่าไปทิ้งการรับรู้กายนั่ง และตรงนี้ให้จำให้จำไว้ว่า ให้ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทำความรู้สึกตัวทำความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายให้ต่อเนื่องให้ได้ คือสติเนี่ยเราเราทุกคนเนี่ยพอที่พอที่จะเข้าใจกันได้นะ ตั้งสติรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ลมกระทบปลายจมูกเนี่ยทุกคนเข้าใจได้แต่สัมปชัญญะนั่นน่ะ คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายเนี่ย เราต้องเจริญคู่กันไปกับสติสติรู้อยู่ที่ลมกระทบปลายจมูกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกสัมปชัญญะเนี่ยคือความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ว่า สติและสัมปชัญญะเนี่ยเป็นธรรมะมีอุปการะมากในพระพุทธศาสนา ธรรมะที่มีอุปการะมากต่อจิตวิญญาณสัตว์โลกคืออะไร มีอยู่สองประการท่านบอกไว้ สติคือความระลึกได้หนึ่งสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม เนี่ยสอง สองข้อเนี่ยแหละ ธรรมะที่มีอุปการะมากต่อต่อผู้ปฏิบัติธรรม และต่อให้ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมก็ตามสติและสัมปชัญญะนั้นก็จำเป็นอยู่ตามนั้นนั่นแหละ เพราะไม่งั้นบุคคลก็ต้องเหม่อลอยฟุ้งซ่านไปนั่นแหละแต่ถ้าหากว่าบุคคล มีความตระหนักซึ่งสติและสัมปชัญญะเช่นนั้น คนนั้นก็จะ คนนั้นจะสามารถระงับดับความเหม่อลอยความฟุ้งซ่านได้ เช่นเราระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกระลึกรู้อยู่ที่ลมกระทบปลายจมูกหรือว่าเราจะระลึกระลึกรู้ที่คำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังก็ตาม เราต้องทำความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายไปด้วย เนี่ยเรียกว่าสติและสัมปชัญญะเข้าคู่กัน สติระลึกรู้ในคำบริกรรมหรือในลมหายใจเข้าออก หรือระลึกรู้ในกายส่วนใดส่วนหนึ่งต้องระลึกรู้ให้ต่อเนื่องนะ สัมปชัญญะเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาเลยไม่ขาดสายไม่หายไปไหนทั้งนั้น ผลสุดท้ายแล้วจิตใจโยมก็จะเป็นสมาธิจนได้นั่นแหละ สติและสัมปชัญญะต้องต่อเนื่องสมาธิถึงจะเกิดขึ้นได้นั่นแหละ ให้เรารู้จักอย่างนั้นถ้าสติ สัมปชัญญะไม่ต่อเนื่องสมาธิความสงบเยือกเย็นใจไม่มีวันจะเกิดขึ้น นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ หากสติระลึกรู้ในกายเวทนาจิตธรรมไม่มีปัญญารู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรม ปัญญาที่จะรู้แจ้งในกายเวทนาจิตธรรมก็ไม่มีเหมือนกันวิชาวิมุตติความหลุดพ้นก็เกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันถ้าหากว่าเราต้องเราต้องการปัญญาสติก็ต้องเจริญระลึกรู้ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละเรียกว่าสติเพื่อปัญญาสติเพื่อสมาธิก็ระลึกรู้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของร่างกาย สติเพื่อปัญญาก็คือระลึกรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั้นปัญญาที่จะรู้แจ้งกายเวทนาเวทนาจิตธรรมนั้นถึงจะเกิดขึ้นมาได้ถ้าหากว่าเราต้องการสมาธิสติต้องรู้อยู่จุดเดียวในร่างกายจุดใดจุดหนึ่งเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่ารู้ที่ลมกระทบปลายจมูกหรือว่ารู้อยู่ที่คำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังอันใดอันหนึ่งระลึกรู้อยู่ในคำบริกรรมอย่างแน่วแน่ แล้วสติตรงนั้นต้องประกอบไปด้วยสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม สติและสัมปชัญญะต้องต่อเนื่อง สมาธิถึงจะเกิดขึ้นได้ความสงบตั้งมั่นถึงจะเกิดขึ้นได้นี่เราต้องเข้าใจเข้าใจทำ สติเพื่อปัญญาเราต้องรู้จักสติเพื่อสมาธิเราต้องรู้จักสติสัมปชัญญะแนบรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั้นจะป้องกันความลุ่มหลงของจิตใจเราได้เป็นอย่างดี สิ่งเหล่านี้เราจะต้องศึกษาเราเรียนเขียนอ่านทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จัก เราต้องเข้าใจทำ เข้าใจปฏิบัติแล้วก็จะเกิดผลดีแน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ความทุ่มเทของเราความเพียรพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่อยู่ที่นั่นนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ปฏิบัติให้มันถูกต้องดีงามแล้วก็จะได้ผล ที่ถูกต้องดีงามที่งดงามแน่นอน ตั้งสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้ให้แน่วแน่ให้มั่นคง พวกเราฟังธรรมะปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเราก็ต้องใส่ใจตอนนี้เราปลีกตนปลีกวิเวกภาวนาปฏิบัติธรรมอยู่กันที่วัดเราก็ต้องใส่ใจแม้ครูบาอาจารย์ท่านเทศตอบปัญหาธรรมะ ให้ญาติโยมคนทางไกลก็ตามแต่ก็ให้พวกเราฟังด้วยเนี่ย เออเทศต่อหน้าเราก็ให้พวกเราฟังฟังเพื่อประดับสติปัญญาของเราเราก็ตั้งสติตั้งความรู้ตัวกำหนดรู้อยู่ที่กายตลอดกาลเวลาให้มันชัดเจนตลอดเวลาไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็เคร่งครัดของเราเช้าเราก็ทำตอนบ่ายเราก็มีการกระทำรวมกันเสมอ นั่นแหละ ตอนเย็นเราก็มีการกระทำรวมกันเนี่ย อันนี้แหละ ผู้เจริญธรรม เมื่อผู้เจริญธรรม มี ผู้เจริญธรรม มีแล้วเนี่ยแน่นอนล่ะ แล้วผู้ใดเจริญธรรมล่ะก็เรานั่นแหละเป็นผู้เจริญธรรม แล้วเราเรานั่นแหละพวกเรานั่นแหละก็จะได้รับผล ที่ถูกต้องดีงามได้เพราะฉะนั้นคนทางบ้านเขาก็ยังสนใจกันพวกเราอยู่วัด เราก็ต้องสนใจนั่นแหละ เราอยู่วัดเราก็ต้องสนใจ ตอนนี้เราละทิ้งบ้านช่องเรามาอยู่ที่วัดเรามา เรามาสำรวมปฏิบัติเนี่ยนับว่าเป็นบุญวาสนาของเราแล้วเราก็ตั้งใจ ปฏิบัติของเราไป ต่อจากนี้ก็ให้กำหนดจิตภาวนา อยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันกันต่อไปนั่นแหละหากนั่งสมาธิไม่ไหวเราก็ เอ่อรู้จัก ไปเดินจงกรมเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จะหยุดเทศนา หยุดแสดงธรรม ขอให้เราภาวนาอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันต่อไป ให้ตั้งใจกำหนดภาวนาไป เพราะฉะนั้น เราจะเจริญสติรู้อยู่ในร่างกายจุดใดจุดหนึ่ง รู้อยู่ในกรรมฐาน หรือรู้อยู่ในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังก็ตาม สิ่งที่พระอาจารย์ต้องการเน้นย้ำพวกเรานักหนาคือสัมปชัญญะอย่าลืม เพราะว่า สังเกตดูหลายๆคนที่เราเหม่อลอย เราตั้งสติเจริญสติรู้อยู่ในกายจุดใดจุดหนึ่งได้ก็จริงรู้อยู่รู้อยู่ในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังนั้นก็จริงอยู่ แต่ว่าเรารู้ไปรู้มาสักพักหนึ่งเหม่อลอยไปไหนไม่รู้ สักพักหนึ่งหลับไหลไปไหนก็ไม่รู้ เพราะอะไร เพราะเราขาดสัมปชัญญะ เราไม่รู้จักทำสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายคู่กันไปนั่นแหละ ฉะนั้นให้เรารู้จักนะ ไม่ว่าสติของเราจะไปรู้อยู่ในคำบริกรรมอันใดอันหนึ่งก็ตาม สัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมนั้น ต้องรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่ร่างกายนั้นอย่างเดียวคู่กันไปกับสติ ที่รู้อยู่ในคำบริกรรมพุทโธนั้นเป็นต้น หรือคำบริกรรมหรือว่าเราจะรู้อยู่ที่ลมกระทบปลายจมูกนั้นเป็นต้น สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก นั่นแหละแล้วสมาธิเกิดขึ้นแน่นอน แต่ให้รับรู้เบาๆเรื่อยไปนะสัมปชัญญะก็รู้ตัวทั่วพร้อม ไปทั้งร่างกาย สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมไปทั้งร่างกายคู่กันไปอยู่อย่างนั้น รับรู้เบาๆอย่าไปเพ่งด้วย ผลสุดท้ายเนี่ย จิตของเรา มันอยู่ในภาวะสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องเช่นนั้นจิตใจของเราก็จะเป็นสมาธิจนได้ ซึ่งมันไม่ได้ยากเกินวิสัยนะ แล้วเราก็จะมีความสุข รสของธรรมะจะชนะรสทั้งปวง นี่แหละให้เรารู้จักกันไว้ แล้วสติสัมปชัญญะเนี่ยแหละที่จะทำให้จิตใจของเราไม่ลุ่มหลงในสิ่งใดให้ให้เราพึงรู้อย่างนั้น เพิ่มเติมธรรมะพอสมควร ให้กำหนดภาวนา อยู่ในภาวะความสงบเงียบงันกัน ขอให้ตั้งใจทบทวน ธรรมะปฏิบัติอย่างที่เทศให้ฟังนั้น ให้ตั้งใจภาวนาไป